สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้พามาชมอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งของชาวนานะคะ ชาวนาเป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนพิจิตรนะคะ มาสัมผัสกับความเป็นอยู่ของอาชีพชาวนานะคะ ตอนนี้เขาก็ว่างจากการทำนานะคะ น้ำไม่มีเขาก็จะมาเก็บของเก่านะคะ รับซื้อของเก่าขายนะคะ ก็ได้ราคาดีมากเลยนะคะ ถ้าเป็นขวดใสๆเนี่ยเขาขายขวดละกิโลละ รับซื้อกิโล5 บาท แต่ไปขายกิโลละ8 บาทนะคะ ถือว่าได้กำไรดีมากกว่าเงินกู้นะคะ ร้อยละ 3นะคะ มากกว่านะคะ ถือว่าโอเคนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ขยันมากๆเลยนะคะ ชื่นชมนะคะ ชื่นชม ชื่นชมพี่น้องชาวนาชาวคนพิจิตรนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ป้าแบมก็เอาประสบการณ์จริงนะคะ พี่น้องนะคะที่อยู่ที่บ้านนะคะ อาชีพเสริมนะคะ ในการทำมาหากินนะคะ มาให้พี่น้อง FC ทั่วโลกได้รับชมนะคะ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ของชาวนานะคะ ก็มารับชมกันนะคะ เขาก็จะแยกขวด แยกกระป๋องแก้วนะคะ ขวดใสอะไรอื่นๆเนี่ย เขาจะให้กิโลละบาทนะคะ แต่ขวดที่เป็นขวดที่เอาสติกเกอร์ออกได้ ไม่มีตราเนี่ย เขาจะขายราคาดีมากเลยนะคะ กิโลละ5 บาทนะคะ เนี่ยไม้แขวนเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหล็กนะคะ กิโลละ8 บาทนะคะ ถ้าเป็นเหล็กอะค่ะ ราคาดีมากเลยนะคะ ปั๊มน้ำเป็นเหล็กอุปกรณ์เก่าๆนะคะ กิโลละ8 บาทนะคะ ถือว่าราคาดีมากสำหรับผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อนะคะ ขายดีนะคะ ก็มาให้รับชมกันนะคะ สู้ๆนะคะ พี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนานะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมาร่ำรวยปังๆจ้า แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกระป๋องแป้งนะคะ เขาไม่เอานะคะ กระป๋องแป้งที่เราใช้นะคะ เขาไม่เอานะคะ กับขวดที่มีน้ำมันหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่เอานะคะ ขวดดำๆนะคะ เขาก็ไม่เอานะคะ ก็เผาทิ้งนะคะ